รีนและก็น้องคริสจาก THE STAR เก้า
พี่
โอ้โห
พี่ริทจะเลือกของใครคะระหว่างของหนูของคริส
อะไรนะฮะ
พี่ริทจะเลือกซับของใครคะระหว่างของหนูกับของคริส
เดี๋ยวจะจะเลือกของใครใช่ไหม
อ๋อ
จะเลือกของใครคะ
ไม่ต้องถามครับพี่หยิบมาตั้งแต่คนแรกเลยฮะนะฮะ เอาเอา
โอ้โห
เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าอันนี้เอากลับบ้านนะครับแต่อันนี้เอามาซับหน้านะฮะนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิ
อะไร อะไร
ถ้าพี่
เดี๋ยว
ครับ
เอานี้ไปเชลินเขาก็ไม่ไม่มีทิชชู่สิ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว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 ไอไอเราตอนแรกนึกว่านึกว่าน้องคริสเนี่ยเอามาให้น้องริทด้วย
ครับ ฮะ
ไม่ได้เอามาให้ริทใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
เอามาซับให้น้องชรีน
โทษนะครับตอนนี้ลิเสียจะอยู่ซับหน้าให้ลิศหน่อยได้ไหมครับ
มันมันยังมันเหงื่อมันไปได้อีกนะมันไป พอก่อนเดี๋ยวเก็บกลับบ้านก่อนนะ
คุณฮะ
เก็บกลับบ้านด้วย
ขอบคุณฮะแหม
อ่ะล่ะโอ้โห ตายแล้วไม่เคยแบบว่าศูนย์การค้าเราโยกเด้นพลาซ่าของเราแทบจะแตกกันเลยใช่ไหมคะ <laughs> วันนี้นะคะท่านผู้บริหารของเราปลาบปลื้มปิติยินดีมากๆเดี๋ยวก็บอกว่าไหนๆวันนี้เนี่ยมันเป็นธีม The Star Back to School กันนะกลับเข้าสู่โรงเรียนบางคนเปิดเทอมแล้วนะอย่างน้องฤทธิ์บอกเพิ่งไปสอบมา
ครับ ใช่ครับเปิดเทอมจนสอบเสร็จไปหนึ่งวิชาแล้วครับ
จนสอบเสร็จกันไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยคือมีหลายคนบางคนเป็นแฟนคลับอยู่แล้วบางคนกำลังจะเป็นวันนี้
ฮะ
เขาเลยบอกว่าให้แนะนำกันหน่อยว่าน้องๆแต่ละคนเนี่ยเรียนอยู่ที่ไหนอยู่ชั้นปีอะไรกันแล้วอ่า
ครับได้ครับ
เริ่มจากใครดี
น้องฤทธิ์เลยได้ครับ
น้องฤทธิ์เนาะ
ครับ ฮะ
น้องเล็กสุด
ใช่ครับ อ่า สวัสดีนะครับผมชื่อเด็กชายเรืองฤทธิ์สิริพานิชนะครับ นะฮะ ตอนนี้ ตอนนี้กำลังเรียนอยู่ชั้นปีที่สามครับ
ปีที่สาม
คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ
มอขอนแก่นค่ะ
ครับ ฮะ
อ่ะน้องชรีนกันบ้างน้องชรีนจ้า
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเชอรีน นัจจารีหรเวชกุลค่ะ กำลังจะเข้าปีหนึ่งที่มกรุงเทพนิเทศศาสตร์ค่ะ
นิเทศศาสตร์มกรุงเทพโอเคคริสบ้างคริสนะจ๊ะ
ฮะ
สวัสดีครับผมคริสโตเฟอร์โจนาธานรอยเชฟครับกำลังจะเข้าเรียนนิติศาสตร์ที่รามคำแหงครับ
โอ้ นิติศาสตร์ โอ้โหตายแล้ว
เฮีย ฮะ
เดี๋ยวอนาคตใครมีปัญหาเรื่องกฎหมายอะไรติดต่อสอบถามคริสได้เลย
ฮะ
เดี๋ยวนิดนึงเขาบอกว่าคือแต่ละคนเนี่ยโอ้โหคนนี้จะเป็นคุณหมอบ้างอันนี้จะเป็นแบบว่าสาวนิเทศศาสตร์เก๋ไก๋นะอันนี้ก็จะเป็นหนุ่มนิติศาสตร์นักกฎหมายกันไปเนี่ยคือมันยากมากเลยเพราะว่าทั้งสามคนเนี่ยไม่ได้เรียนปกติเหมือนพวกเราใช่ไหมไอเราแค่เรียนปกติเรายังไม่ค่อยจะไปเรียนน้องต้องเรียนไปด้วยนะคะร้องเพลงไปด้วยมีกิจกรรมมาออกงานมาออกอีเวนต์มาเล่นคอนเสิร์ตแบ่งเวลากันยังไงอะ
ครับต้องขอแก้ตัวก่อนนะครับ
ว่า
ว่าขณะเรียนไม่ได้ร้องเพลงไปด้วยนะฮะ
ไม่ได้ร้องเพลงไปด้วย
นะฮะ ใช่ครับ
เดี๋ยวนะ
ฮะ
จริงตอนเมื่อคืนเมื่อคืนโทรคุยกันไม่เห็นพูดงี้เลย โอ้ เดี๋ยวคืนนี้ไม่ต้องโทรหาแล้วนะ
อ๋อเมื่อคืนเราโทรคุยกันเหรอครับเอ้า
โทรคุยกับคนข้างบ้าน
เมื่อ เมื่อกี้มีสายโทรออกสายเดียวนะเมื่อคืนน่ะ
เมื่อคืน
ฮะ ไม่ใช่เมื่อคืนเมื่อคืน
โทรหาโทรหาใครโทรหาใคร
เมื่อคืนมีสายโทรออกสายเดียวโทรหายายครับ
เดี๋ยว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 โทรหาใครพูดได้ดีนะ
ฮะ
โทรหาใคร
ฮะ นั่นไงนะฮะ ไม่ไม่มีหรอกไม่โทรหาใคร
ไม่มีไม่มี
ไม่โทรหาใครครับโทร
ไม่โทรหาใคร
โทรโทรเข้าอีกเครื่องหนึ่งคุยกับตัวเองนะครับ
คุยกับตัวเอง
ใช่ครับ พอดีตังค์ในมือถือมันเหลือครับนะฮะ
เนี่ย ทำ
ฮะ
ทำงานหนักจนต้องโทรหาตัวเองแล้วนะ
ครับ ฮะ
อ่ะเอาเข้าเรื่องเรียนเข้าเรื่องเรียนเข้าเรื่องเรียนว่าแบ่งเวลายังไงแบบว่าทั้งเรื่องงานด้วยเรื่องเรียนด้วยไปสอบมาวิชาอะไรนะสไตโรแลคโตบาซิลัสอะไรนะเมื่อกี้เนี่ย
ครับ อ่าครับ ไม่ใช่อันนั้นมันนมเปรี้ยวหรือเปล่าฮะ วิชา cardiovascular system ครับ
คล้ายๆ cardio แลกอะไรอย่างนี้ใช่ไหม นะ
รู้จัก cardio แหลกไหมอะไร
นะ
โอ้ฝรั่งงงฮะ
อันนี้เขาเป็นคนไทยอยู่แล้ว
ฮะ
ร้องเพลงไทยเป็นคนไทยไปแล้ว
ครับ
อ่ะช่างมันเถอะเอาเป็นว่า
ครับ ฮะ
ไม่ให้ผมพูดเลย
เอาเป็นว่า คริสงงใช่ไหม
ผมเป็นคนสารคามครับผมเป็นคนสารคามครับผมเป็นฝรั่งครับ
ฮะ
อ๋อ เราเนี่ยเราคนขอนแก่นหรือเปล่าเราคนที่ไหน
เป็นคนร้อยเอ็ดครับนะฮะ
ร้อยเอ็ดนะเขาไม่ใช่ฝรั่งเขาเป็นคนมหาสารคาม
ใช่ครับ อ๋อแต่เมื่อกี้เขาพูดภาษาอีสานรีบฟังไม่ค่อยออกอะครับ
ว่าวอีสาน
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้เข้าเรื่องเรียนไหมวันนี้
ฮะ เขาเขาชวนมาคุยเรื่องเรียนหรือเปล่าฮะนะฮะ
ก็ ชวนมาคุยเรื่องเรียน
ใช่ครับ
นะ
นะ
ตกลงว่า
แบ่งเวลายังไง
เออนั่นแหละ
ฮะ ลิดเข้าเรื่องให้เลยนะฮะพูดเลยนะครับ
ดีมาก
แบ่งเวลายังไงใช่ไหมครับก็เวลาเรียนก็คือแบ่งเวลาก็คืออ่าถ้าเกิด
ก็แบ่งไป
อ่าเดี๋ยวเรากลับบ้านกันเลยแล้วกันเดี๋ยวเราไปคุยกันนอกรอบนะฮะ แม่นะฮะก็คือเวลาเรียนก็คืออ่าวันจันทร์ถึงศุกร์อย่างเงี้ยลิก็จะเรียนแน่นทั้งทั้งห้าวันเลยนะครับก็คือจะทำจะเรียนแล้วก็ไม่รับงานนะครับถ้าเกิดเสาร์อาทิตย์ถ้าเกิดทำงานได้ก็คือจะขึ้นมาทำงานแล้วก็ถ้าเกิดใกล้สอบก็จะไม่รับงานจะหยุดอ่านหนังสือสอบครับฮะ
ครับผม ครับ โอ้โหคิวแน่นนะมีหน้าคิดถึงกันใหญ่เลย
ฮะ
อ่ะ น้องเชอรีนมากเพราะเดี๋ยวตอนช่วงเข้าไป
ครับ
THE STAR ตอนนั้นก็ยังแบบว่าเป็นช่วงแบบยังเรียนอยู่หรือเปล่าคะตอนนั้น
ใช่ค่ะ คือตอนที่เข้ามาอยู่ในบ้าน THE STAR เนี่ย คือกำลังจะจบม หก พอดี
เออ
อืม
ค่ะ ก็
อะไรอ่ะ ตั้งใจไปตั้งใจตั้งใจฟังไปแล้ว
ตั้งใจฟังครับ กำลังจะจบม หกใช่
ตั้งใจฟังไป
ค่ะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วปุ๊บ
เสร็จแล้วก็จบม หกค่ะ
เสร็จแล้วก็จบม หก
น้องก็ต้องจบม หก สิ
ใช่รับใบประกาศยัง
รับแล้วค่ะ
รับแล้วครับ
รับแล้วจะไปกับเขาเหรอ
ค่ะ
ไม่ไม่ถาม
อ๋อช่วยถาม
ช่วยถามครับใช่ครับ
ช่วยถามเออช่วย
ฮะ
ค่ะคือ
ถาม อ่ะ
ค่ะก็กำลังจะเข้าม
มกรุงเทพ
มกรุงเทพค่ะปีหนึ่งค่ะ
มกรุงเทพ
ซึ่งจริงๆ ตอนนี้ยังไม่ยังไม่เปิดเทอมค่ะยังไม่ได้เรียน
อืม
ยังไม่ได้เปิดเทอม
อ๋อ
ใช่ค่ะยังไม่ได้เรียนเลย
อืม
แต่ว่า
ปิดปิดน้ำท่วมอยู่เหรอหรือว่าอะไรทำไมเปิดช้าจังเลย
โอ๊ยไปช่วยช่วยทาสีตึกอยู่ช่วงนั้นโดนไปเยอะนะมกรุงเทพอ่ะ
ฮะ จะไม่ใช่ยัง
ช่วงนั้น
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ไม่ใช่ยังยังไม่เปิดใช่ค่ะยังไม่เปิด
ยังไม่เปิดตามกำหนดการเนาะตามกำหนดการครับอืม
นี่ทำไมรู้ดีนะน้องฤทธิ์อ่ะรู้เยอะเกี่ยวกับเรื่องแบบเอ้ยมกรุงเทพอะไรยังไงเราอยู่มขอนแก่น
ฮะ โอ้รีบไปช่วยน้ำท่วมนะครับนะฮะ
อ๋อ เออเออ
ตอนที่น้ำท่วมแบบเยอะๆริทไม่ได้นอนนิ่งดูดายนะครับ
นั่นไง
ริทไปช่วยวิทน้ำนะครับวิทน้ำออกออกจากบ้านเขาอะไรอย่างนี้นะครับ
ออกจากบ้านน้องเชอรีนเลยเหรอ
คนเขา
พอเดี๋ยวเราข้ามไปเลยแล้วกันนะ
ครับ ฮะ
อ่ะน้องคริสบ้างครับผมน้องคริสเออ
ครับก็โชคดีที่รามนี้เราไปสอบก็คืออ่านหนังสือเองก็จะมีเวลาทำงานมากกว่าครับ
โอ้โหแต่
ก็คือ
น้องเขาเรียนลำเรียน
คนนี้ เรียนรามราม
อ๋อ
รามคำแหง
ไม่ได้เรียนลำเหรอ
รามราม
ไม่ไม่ไม่ได้เรียนรามครับ
อ๋อ นึกว่าเรียนลำนึกว่า
เนี่ย
ครับ
เนี่ยพอเป็นพอเป็นแบบว่าเพศเดียวกันนี่แบบแกล้งตลอดนะคะแกล้งหรอกเดี๋ยวเรียนรามเนี่ยมันยิ่งยากกว่าแบบยากกว่าด้วยเพราะว่าเราต้องยิ่งมีวินัยในการที่
ฮะ
ครับ
ต้องอ่านหนังสือไปเองแล้วก็เตรียมไปสอบเพราะว่าไม่ได้เข้าเรียนใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้เรื่องนี้แบบเอาเวลาตอนไหนไปอ่านหนังสือแล้ว
ก็
คือถ้าเกิดวันไหนเกิด เบื่อเบื่อไม่อยากอ่านหนังสือมีไหม feel แบบน้อยๆขี้เกียจอะไรเงี้ยพูดง่ายๆเลยทำไงอ่ะ
อืมผมเป็นคนคนที่ค่อนข้างชอบอ่านหนังสืออยู่แล้วครับก็
นี่
น่าจะโอเคครับส่วน
ไอ้ยะ
เวลาอยู่บนรถตู้อะไรอย่างนี้ก็หยิบขึ้นมาอ่านได้ครับมันก็คงมีเวลาอยู่ครับ
น้องๆฟังแล้วก็เอาไปทำนะตามแบบพี่คริสเขานะเอออย่าไปร้องเพลงตอนเรียนเหมือนน้องฤทธิ์
ไม่ใช่ลิศเลยอันนั้นนะฮะ
อ๋อไม่ใช่น้องฤทธิ์นะ
ครับใช่ครับ
อ๋อพอแล้วเหนื่อยมากเลยนะวันนี้รู้